สวัสดีครับ ผมเฟรนด์พีรกิจนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่กองภาพยนตร์ธี่หยดนะฮะเอ่อเราไปติดตามนะครับ นักแสดงมากฝีมือท่านนี้กันนะครับ ตามมาฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รบกวนเอ่อแนะนำตัวให้หน่อยครับ
ไม่รบกวนครับ
อ๋อใช่ครับ แนะนำตัว
รบกวนในเรื่องหรือนอกเรื่องลูก
เอาแนะนำตัวนอกเรื่องก่อน
นอกเรื่องเหรอคะเฟรชค่ะอลิสลาวงชาลีค่ะ
แม่เฟรดรับบทเป็นใครครับ
เป็นบุญเยอ
อ่าบุญเย็นนี่ character ขออนุญาตมาควบนะฮะบุญเย็นนี่ character เป็นไงครับแม่
บุญเย็นเป็นแม่ที่รักลูก อบอุ่นดูแลลูกนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีคุณพ่อที่ดุดูว่าพ่อแกดุปะล่ะ
ถูกครับ
ก็เลยต้องมีคุณแม่คอย support
ความรู้สึกที่มาถ่ายวันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
เอ้ย เฮ้ยแม่แม่
หาที่จอดรถยาก
อ๋อเดี๋ยวนั้นเนี่ยเหนือตรงนั้นนะ
ไอ้เราเราเล่นอย่าเล่น อยากมาเจอเด็กๆโอ้ยมันปิดกล้องไปแล้วนะลูกต้องหกคนมันก็จะต้องอยากกลับมาเจอนะก็แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อมีหลายจุดกันเลยทีเดียวนะคะที่พวกเราจะต้องไปให้สัมภาษณ์
อืมครับ เรียกว่าทุกห้องเลย
อะไรนะ
เรียกว่าทุกห้องเลย
เรียกว่าตอนนี้กูมึนไปหมดแล้ว นี่ขนาดไม่ใช่ณเดชน์นะ เราเข้าฉากด้วยกันกี่วันลูก
เออเป็นหมู่มวลนะแม่
เอออะไรเป็นหมู่มวลนะ
นี่ไงนี่ไงฉากนั้นไงไอ้หลังรถกระบะรถกระบะเราเข้าฉากด้วยกัน
เออหลังรถกระบะเราเข้าฉากกับเฟรนเฟรนก็แบบ
อืม
สบายค่ะทำงานสบายเป็นตัวนอน
อ๋อ ตัวนอนฮะเพราะว่า
แม่แม่ก็เป็นตัวนั่งนั่งหลับอยู่ด้านหน้าใช่ป่ะ หรือเป็นตัวนั่งหรือตัวหลับ
ผมผมเป็นตัวนอนเลยตอนตอนตอนแรกนั่งนั่งหลังๆไม่เห็นนี่หว่าหลับเลยกัน
อันนี้ก็ตัวนั่งนั่งอยู่ข้างหน้ากับลูกเหมือนจะดูแล
อ่า
อ๋อเหมือนจะดูแลลูกนะเออแย้มแย้มแย้มสบายผีเข้า
ครับ
สักพักหลับ
หลับดีกว่า
หลับเลยเพราะว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่แบร์ไปนะ ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะไปติดตามชมภาพยนตร์ธี่หยดในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะเรียกว่า หลอนอะพวกเราเล่นเองเรายังขนลุกอะหลอนอะทั้งเสียงทั้งภาพ
ใช่
ติดตามชมพวกเราได้นะคะลูกต้องหกคนของแม่บุญเย็นรอทุกคนอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ วียศ วียศ ขอเสียงปรบมือให้กับณเดชน์คุกิมิยะครับ นี่ครับอะไรครับพี่พี่เขาอันนี้ผมเป็นเอ่อพิธีกรของ Major Group นะฮะ
เฮ้ย
รับรับรับ job เพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
เออเรา job เพิ่มนะฮะ
เฮ้ยมีอะไรครับเป็นไงบ้างครับ
เขาเอ่อแนะนำแนะนำหน่อยครับว่าพี่แบร์
คอนอร่อย
อ๋อป๊อปคอร์นอร่อย อะไรครับเนี่ย แนะนำหน่อยว่าพี่แบร์
โอเคโอเคโอเค
เล่นเล่นเป็นอะไรรับบทเป็นอะไร
ผมเล่นเป็นยักษ์ฮะ
งัก
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์
ยักไงยังไง
เล่นเป็นรับบทเป็นยักษ์ครับผม
ยักษ์
เป็นพี่ชายของไอตัวป่วนประสาทเนี่ยครับ
อ๋อ
นะฮะ
ไอยศใช่ไหม
ไอยศ
ยศพี่
เฮ้ยยอดนะ
ไข่ครับ
ก็เป็นเป็นยักษ์ครับ character ก็จะแบบว่า เป็นพี่ชายคนโตแบบว่ากล้าได้กล้าเสียมุทะลุ อารมณ์ร้อนนะฮะแล้วก็พร้อมจะ fight ตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาเคลียร์เวลาน้องไปจีบสาวเงี้ยแล้วก็จะโดนกระลุมกระทืบอะไรเงี้ยเราก็ไปเคลียร์ให้ ประมาณนั้น
อันนี้ในเรื่องใช่ไหม
นอกเรื่องครับ
เฮ้ยเอ่อบรรยากาศวันนี้ มาถ่ายโปสเตอร์ถ่ายเอ่อสัมภาษณ์หลังจากเราปิดกล้องแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะได้แบบว่าบรรยากาศเก่าๆของการถ่ายทำธี่หยดมันก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราได้มาเจอกับน้องๆได้มาเจอกับพี่ๆทีมงานทุกคนก็ก็รู้สึกแบบบรรยากาศเก่าๆก็ได้กลับมาก็ดีใจดีใจครับก็ฝากด้วยนะครับพี่มากพระขยองนะฮะไม่ใช่นะโอเคฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ธี่หยดนะครับยี่สิบหกตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
เป็นคนสวย
สวยไหมครับ
สวยไหมคะ บอกเขาไปสิว่าฉันเป็นอะไร
คนนี้นะฮะเป็น
เป็นอะไร
เป็น เป็นผีชุดดำ คือ ดูอย่างนี้นะฮะเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับต้องมาดูใกล้ๆครับเราเรามาดูใกล้ๆ
อยากดูต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์
ถูกต้องครับผม
บอกว่า
เคยทำนานสุดนี่ รวมๆกี่ชั่วโมงครับ
โอ้นานสุดประมาณสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงก็คือนั่งอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องอื่น
เรื่องอื่น
อันนี้สี่ชั่วโมง
อ๋อเรื่องเรื่องนี้สี่ชั่วโมงก็ถือว่าได้อยู่ไหมฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> นะฮะเป็นประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากๆครับ อีกฝ่ายของเรานะครับที่มีความสำคัญเช่นกันในกองถ่ายภาพยนตร์ธี่หยดนะครับ costume นั่นเองครับเดี๋ยวเราพาไปรู้จักกับฝ่ายนี้กันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดเนี่ย ความยากง่ายของการออกแบบ costume เนี่ยมันเป็นไง
ต้องทำการบ้านเยอะต้อง research เพราะว่าเป็นพีเรียด
ทำงานร่วมกับ ทีมนักแสดงเป็นไงบ้างครับ
เฟรนดื้อค่ะ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวตัดออกนะครับ <laughs> แหมนะฮะแล้วกับกับกับเอ่อ กับคนอื่นล่ะครับเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะน่ารักทุกคน
อ่าเฟรนด้วยนะครับผม
เฟรนด้วยจ้า
นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็น ความยากของทีม costume นะฮะที่จะมีความ มีความ period แต่ไม่ได้ period เยอะเกินไปเป็น period ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ นะครับก็จะต้องออกแบบชุดต้องทำการ research นะครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กองโรงภาพยนตร์ธี่หยดนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเรามีใครอยู่ด้วย ตอนนี้นะคะ
ไม่เจอกันนาน
<laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
เดนิสค่ะ
รับบทเป็นใครคะ
เรื่องนี้รับบทเป็นหยางค่ะ
อ่ะแล้ว อยู่กับพี่ๆน้องๆรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ทุกคนค่อนข้างที่จะน่ารักเป็นกันเองสุดๆไปเลย <laughs> เรื่องนี้ด้วยตัวภาพยนตร์เองอ่ะก็มีความน่ากลัวอยู่แล้ว แต่ว่าก็สู้พี่เฟนไม่ได้อยู่ดี
สวัสดีครับรบกวนคุณกิตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับกิตกิตติศักดิ์กิตติวิริยนนท์ครับนามปากกากิตตานนท์ผู้เขียนเรื่องธี่หยดครับผม
นี่นะฮะคุณกิตรู้สึกยังไงบ้างครับที่เอ่อเรื่องของคุณกิตเนี่ยจะได้ทำเป็นภาพยนตร์ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับวันนี้ก็มาที่กองด้วยก็เจอนักแสดงหลายคนแต่ละคนนี่คือแบบหล่อๆทั้งนั้นเลยใช่คนนี้เป็นต้น
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับ
ได้เจอนักแสดงอย่างมีพี่แบร์อย่างเงี้ยฮะที่รับบทเป็นยักษ์แล้วก็มีน้องเนนิสรับบทเป็นหยาเนี่ยมีพอเห็นนักแสดงแล้วจากเอ่อตัวเขียนของเราฮะพอเป็นพอเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
รู้สึก ชอบนะครับเพราะตั้งแต่ที่เห็น cast เนี่ยก็ก็รู้สึกว่าตรงกับ character ของตัวจริงอย่างเช่นลุงยักษ์นี่ก็คือตัวตึงอยู่แล้วครับ
ตัวตึงนะ
อย่างนีน่าก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็กระตือรือร้นก็ใช่
นี่
ใช่ครับตองยี่ครับผม
งานเดี๋ยวให้คุณกิตช่วยฝากหนัง
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนะครับยี่สิบหกตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับรายการค้นตู้ดูเบื้องหลังก็ต้องขอลาไปก่อนครับทุกคนฮะอย่าลืมนะครับธี่หยดในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้รับรองว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์สุดพิเศษแล้วก็หลอนแล้วก็ระทึกอย่างแน่นอน
นี่ มองอะไรเหรอ?